โชคชะตาฟ้าลิขิตรัก พุทธบุษบา วันนี้นำเสนอเป็นตอนที่ 31 แค้นที่ต้องชำระ คุณไม่ใช่ลูกผู้ชาย ไม่มีความรับผิดชอบ ทำผู้หญิงท้องแล้วไม่รับ ดานิกาขาดสติ โถมตัวเข้าไปทุบอกภัคริศรัวๆ จนเขาต้องจับมือหล่อนเอาไว้ ใบหน้าของเขาเหี้ยม แววตาดุดัน หยุดนะ จะบ้าหรือไง ฟังผม ดูปากผมพูดให้ดี เราเข้าใจตรงกันว่า เราสนุกด้วยกัน ไม่มีข้อผูกมัดผูกพันใดๆ พอท้องแล้วจะมาโวยวายให้ผมเป็นพ่อเด็ก ผมจะรับได้ยังไง ผมจะแน่ใจได้ยังไงว่าเด็กในท้องเป็นลูกผม คุณกับผม อย่าลืมนะ เราสนุกกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ผู้หญิงนักเที่ยวอย่างคุณก็คงง่ายกับผู้ชายทุกคน ไหนจะหมอหน้าทึ่ม ที่คุณควงไปไหนมาไหนบ่อยๆอีก หมอนั่นอาจจะเป็นพ่อของเด็กก็ได้ หรือว่าคุณมั่วผู้ชายจนไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเด็ก เขาเย้ยหยันจนดานิกากระชากมือจนหลุด หล่อนโมโหจนลืมตัว ตบหน้าเขาไปฉาดใหญ่ ใบหน้าซีกซ้ายของภัคริศแดงตามรอยนิ้วมือ เขายกมือขึ้นลูบบริเวณนั้น ดวงตาดุดันด้วยความโมโห จ้องหน้าหล่อนเขม็ง ดานิกากลัวจนเหงื่อแตก ตัวสั่น มือสั่นริกๆ หล่อนถอยกรูดไปจนชิดกำแพงตึก เขาก้าวเข้ามาหา จ้องตาหล่อนเขม็ง ดานิกาหลับตาฟังเสียงของเขาที่เย็นเยือกเข้าไปถึงกระดูก จำไว้นะ อย่ามาใช้นิสัยต่ำๆ กล่าวหาหรือทำร้ายผมอีก ไม่ต้องมาตอแยกับผมอีก ถ้าไม่เชื่อ ผมจะทำให้คุณเสียใจไปตลอดชีวิต เขาพูดจบ ก็เดินไปเข้าลิฟต์ที่กดค้างรอไว้ ปล่อยให้ดานิกาทรุดตัวลงกับพื้น ร้องไห้ด้วยความเสียใจ หล่อนยกมือลูบท้องที่เริ่มนูนเล็กน้อย ดวงตาฉ่ำน้ำตาวาววับด้วยความแค้น และมุ่งมั่นที่จะเอาชนะเขาให้ได้ ใครกันแน่ที่จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต คอยดูนะ ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ ฉันจะต้องเอาชนะคุณให้ได้ หล่อนประกาศกล้าวออกมาทั้งที่ใบหน้านองฉ่ำไปด้วยน้ำตา ช่วงเวลาที่ผ่านไป อัสมาติดต่อพุทธบุษบาไม่ได้เลย เขารู้ว่าเธอเข้าแคมป์ฝึก แต่ก็น่าจะมีวันหยุดบ้าง แต่เขาไม่ได้ข่าวคราวของเธอเลย เธอเงียบหายไป เขาคิดถึงเธอจนไม่เป็นอันทำอะไรเลย กลางวันอยู่ที่ทำงานก็เบื่อแสนเบื่อ เลขาคนเก่าถูกย้ายไปอยู่แผนกอื่น นายหญิงเลือกเลขาคนใหม่ ส่งมาให้เขาไม่ถูกใจ ไม่สวยและยังแก่อีกด้วย เขารู้สึกว่าตัวเองติดคุก ไม่มีอิสระเหมือนเช่นเคย อัศมาจึงแก้เหงาด้วยการออกไปเที่ยวผับกับก๊วนเพื่อนหนุ่ม และเมากลับบ้านทุกคืน มีแจ๋วเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ซื่อสัตย์และคอยรับใช้เขาด้วยความจงรักภักดี นายหญิงสั่งห้ามเด็ดขาด ห้ามเป็นสมภารกินไก่วัด เขาเชื่อแม่อย่างเคร่งครัด แต่เวลาเหงาไม่มีใคร และอยากรู้เรื่องของพุทธบุษบา อัศมาจึงชวนคุยกับแจ๋ว คืนนี้เขากลับบ้านไม่เมา แจ๋วออกมารับหน้า แล้วช่วยถอดรองเท้าถุงเท้าให้เจ้านายหนุ่มเช่นเคย ขอบใจแกมากนะแจ๋ว แกรู้ไหมว่าเวลานี้พุทธบุษบาไปอยู่ที่ไหน ครั้งสุดท้ายที่หนูไลน์ไปหา บุตรบอกว่าจะต้องไปฝึกงานที่ต่างจังหวัด แต่ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหนค่ะ คุณอาจทำใจดีๆนะคะ บุตรเขาเป็นคนกตัญญู คุณอาจดีกับบุตรมาก ถ้าบุตรเขากลับมาเมื่อไหร่ เขาต้องติดต่อมาแน่ๆค่ะ อีกไม่นานก็ได้เจอกันค่ะ แจ้วตอบไปตามความจริง พุทธบุษบาไม่ได้เปิดไลน์อ่านเลย ฉันก็ยังหวังอย่างนั้นนะ แต่ฉันเองก็ผิดเอง ครั้งสุดท้ายที่เจอกันน่ะ บุตรก็คงเข้าใจฉันผิดแน่ๆเลย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะพาเขาเข้าโรงแรมม่านรูดเลยนะ สาบานได้เลย ฉันน่ะปวดฉี่จริงๆ แจวนั่งบนพื้นตาโตอ้าปากหวอ ยกมือทาบอกด้วยความตกใจ ตายแล้ว คุณอาจพาบุตรเข้าโรงแรมม่านรูดเหรอคะ นี่บุตรไม่เคยเล่าให้แกฟังเลยเหรอ ไม่เคยค่ะ บุตรไม่เคยพูดเรื่องเสียหายของใครเลย ไม่ชอบนินทาใครด้วย ถึงคุณผู้ชายจะสุจริตใจ แต่ถ้าเป็นหนูอ่ะ ก็คงคิดไม่ดีไว้ก่อนแน่ๆ หนูก็คงโวยวายใหญ่โตเหมือนกันนะคะ จริงเหรอ ทำไมผู้หญิงที่ฉันเคยพาเข้าม่านรูดไม่เคยโวยวายเลยเลยล่ะ เราสนุกด้วยกันแล้วก็แยกย้ายกันไป เจอกันก็ทักทายเป็นเพื่อนกันได้ โห ไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงสมัยนี้จะไม่ถือตัว ทางบ้านหนูอ่ะ ถ้าผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันตามลำพังอ่ะ มันผิดผีนะคะ ต้องแต่งงานกันเลยค่ะ ฮะแต่แกมารับใช้ฉันอย่างเงี้ยฉันก็ต้องแต่งงานกับแกนะสิใช่ไหมนางแจ๋ว แจ๋วอึ้งไปเพราะจนด้วยคำพูด นายหญิงโผล่พรวดพราดเข้ามาจนตั้งตัวไม่ติด ในตาเสือแม่ลูกอ่อนจ้องหน้าแจ๋วเขม็งจนแจ๋วกลัวต้องหลบตามองพื้น นางแจ๋ว แกออกไปได้เลย ฉันจะคุยกับลูกชายฉัน แจ๋วรีบหลบออกไปยืนแอบฟังอยู่ข้างประตู ดูแกสิยังทำตัวเหลวไหลไม่เป็นโลไม่เป็นพาย งานการไม่ยอมทำ แม่หวังพึ่งแกไม่ได้เลยนะแม่กลุ้มจริงๆแม่จะกลุ้มไปทำไม ตั้งแต่ขายหุ้นโรงพยาบาลให้เอสถีพักคลิตมันไปอ่ะ แม่ก็ไม่ต้องปวดหัวอีกแล้ว มันส่งคนของมันมาคุมทุกแผนกเลยไอเนี่ยมันร้ายตัวพ่อเลยนะแม่ แม่รู้ นักธุรกิจแสนล้านอย่างเขาอะลงทุนทำอะไรแล้วอะก็ต้องกำไร เขาไม่ยอมเสียเปรียบใครง่ายๆหรอก เนี่ยเสียดายนะถ้าเขาสนใจน้องแกก็คงจะดีหรอก แม่พูดอะไรออกมา ใครๆก็รู้ว่าดามันคบกับหมอกาลวินอยู่นะแม่ นายหญิงถอนหายใจยาว ใช่ แม่ตั้งใจจะมาบอกอัด เดือนหน้าน้องจะแต่งงานกับหมอกาลวินแล้วนะ อะไรนะแม่ทำไมมันเร็วอย่างนั้นล่ะ หรือว่า มันท้องเลยต้องรีบแต่ง อาสมาตกใจพูดเสียงดัง จนนายหญิงต้องรีบยกมือปิดปากบุตรชาย เบาๆหน่อย เดี๋ยวพวกคนใช้มาได้ยินก็จะเอาไปนินทากัน อาสมารู้ตัวกระซิบเสียงเบาจนเกือบไม่ได้ยิน แกพูดว่าอะไรนะแม่ไม่ได้ยิน นายหญิงชะโงกหน้าเข้ามาฟังใกล้ๆผมพูดว่า มันท้องจริงๆใช่ไหมแม่ นายหญิงอ่านปากบุตรชายแล้วพยักหน้ารับ อาสมาตบเข่าฉาดใหญ่ หมอเนี่ยเห็นขรึมๆทึมๆน้ำยาแรงเหมือนกันนะแม่ ผมก็จะได้เป็นลุงแล้วสิ อาสมาดีใจจนออกนอกหน้า แต่แกอย่าไปบอกใครเรื่องนี้นะแม่อาย แม่จะอายไปทำไม สมัยเนี้ยท้องก่อนแต่งกันเยอะเลย ลูกโตแล้วเพิ่งจัดงานแต่งก็มีเยอะแยะไปนะแม่ แต่ฉันก็ไม่อยากให้แกเอาอย่างน้องเข้าใจไหม แกอย่าไปทำใครท้องใช่ล่ะ ฉันตัดแกขาดจากกองมรดกใช่นะ โอเคครับแม่ ผมจะไม่ทำอย่างนั้นแน่ ผมอยากให้เจ้าสาวของผม พุทธบุษบา บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนดอกบัวไหว้พระก่อนถึงวันแต่งงานนะครับแม่ เออแม่เอาใจช่วยแกก็แล้วกัน แม่ไฟเขียวให้แกแต่แกก็ต้องทำตามที่แม่ขอร้องก่อน แม่จะให้ผมทำอะไร นายหญิงยิ้มในหน้าอย่างมีเลสไน แจ๋วเงี่ยหูฟัง ตั้งใจฟังเต็มที่ แต่ไม่ได้ยินเลยว่าเจ้านายพูดอะไรกัน นอกจากเรื่องดานิกาท้องและกำลังจะแต่งงานกับหมอการวินเท่านั้น แจ๋วรู้ว่าเงี่ยหูฟังต่อไปก็ไลฟ์บอย รีบย่องออกมาที่นั่นทันที สวนกับหัวหน้าแม่บ้านพอดี นางแจ๋ว แกมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ นิสัยสอดรู้สอดเห็นและเป็นที่หนึ่งเลย ไปนอนได้แล้ว พรุ่งนี้แกต้องตื่นมาช่วยกันทำของใส่บาตร นายหญิงสั่งมา คุณหนูดา เธออยากจะใส่บาตร ปีชาติไม่เคยสนใจ แต่ก็ดีนะ ทำบุญเยอะๆจะได้สบายไปทุกชาติไง คุณแม่บ้านเริ่มพูดเยอะ แจ๋วรีบเผ่นออกมาทันที หนูจะไปนอนแล้วนะ ลับหลังแจ๋ว คุณแม่บ้านเหลียวซ้ายมองขวาไม่มีใคร รีบเข้าไปยืนเงี่ยหูฟังหลังบานประตู แต่ไม่ได้ยินอะไรเลย ประตูเปิดพรัวออกมา นางแจ๋ว ฉันรู้นะว่าแกแอบฟังอยู่ นายหญิงตกใจ คุณแม่บ้านก็ตกใจร้องออกมาเสียงดัง ยายชีหกตกกระได ไม่ใช่นางแจ๋ว เออ แกเองนั่นแหละ ฉันกลุ้ม กลุ้มจริงๆ ฉันจะไว้ใจใครได้บ้างเนี่ย พวกเนี้ยต้องตัดเงินเดือนซะให้เข็ด สอดรู้สอดเห็นเรื่องเจ้านายกันดีนักเชียร์ เปล่าแอบฟังนะคะ นายหญิง ไม่ได้ยินอะไรเลยเจ้าค่ะ ไม่รู้อะไรเลยจริงๆเจ้าค่ะสาบานได้ แกจะได้ยินได้ยังไง ขนาดฉันเองไงยังต้องเงี่ยหูฟังเลย คุณแม่บ้านเริ่มทำหน้างงสงสัย แกไม่ต้องงงกันเป็นไก่ตาแตกไปเลยนะ เราพูดกระซิบกัน ใช่ไหมแม่ อัสมายังมีอารมณ์ขัน นี่ ไม่ต้องมาพูดเล่นให้แม่พวกนี้มันลามปามไปเลย แกไปได้แล้ว ที่ฉันสั่งเรื่องของใส่บาตรต้องเรียบร้อยนะ เจ้าค่ะนายหญิง คุณแม่บ้านตัวเล็ก เดินตัวรีบจากไป นายหญิงส่ายหน้าด้วยความระอาใจ ไอ้พวกนี้น่าเบื่อจริงๆ สอดรู้สอดเห็นกันดีนะ ใจเย็นนะแม่ ยังไงเราก็ต้องพึ่งแรงงานพวกเขา ไม่มีพวกนี้เราก็ทำอะไรไม่เป็นเหมือนกันละแม่ เออ ก็จริง แกคิดได้ไงอะ จริงด้วย แม่กับน้องแกทำอะไรไม่เป็นเลย ยังไงก็ต้องพึ่งพวกมันอยู่ดีแหละ จะหาใหม่ก็ไว้ใจยาก ยังไงพวกมันก็ซื่อสัตย์ไม่ลักขโมย ไว้ใจได้ นั่นสิ ผมก็คิดดีคิดเป็นเหมือนกันนะแม่ แหม ฉันชมแกนิดเดียวแกเหลิงเลยนะ ไปนอนได้แล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นก็ตื่นเช้ามาใส่บาตรก็แล้วกัน ดูก่อนนะแม่ อัสมาเดินขึ้นบันไดมีราวจับแกะสลักสวยงาม นายหญิงมองตามและถอนหายใจยาว หิมะคงตกหน้าร้อนแน่ๆเลย ถ้าแกตื่นขึ้นมาเช้าใส่บาตรกับแม่ นางพึมพำกับตัวเองและเดินตามขึ้นบันไดไป คืนนั้นพุทธบุษบานอนอยู่ในห้องพักคู่ วันใหม่เป็นรูมเมทร่วมห้อง ภัคริศต้องการให้วันใหม่ติววิชาการให้พุทธบุษบา วันใหม่ดีใจที่ได้รับเลือกเพราะจะได้ใกล้ชิดรู้ความเป็นไปทุกอย่าง หล่อนทะเยอทะยานและต้องการเป็นที่หนึ่ง หล่อนมองเพื่อนๆทุกคนเป็นคู่แข่ง รวมทั้งพุทธบุษบาด้วย พุทธบุษบาเข้าห้องน้ำเธอนั่งทำธุระบนโถส้วมหยิบมือถือมาเปิดดู ภัคริศต้องการติดต่อเธอได้ตลอดเวลา เธอจะเป็นคนเดียวที่ได้รับอภิสิทธิ์ให้นำมือถือเข้าแคมป์ได้โดยที่ไม่มีใครรู้ เธอจึงระมัดระวังมากจะใช้มือถือเมื่อยามที่จำเป็นเท่านั้น เธอพอจะรู้ว่าวันใหม่เป็นคนปากหวานแต่ไม่จริงใจ เพราะครั้งหนึ่งยามเผลอเธอหันไปเห็นวันใหม่มองเธอด้วยแววตาหมั่นไส้และอิจฉา เธอจึงเริ่มผิดสังเกตแต่ไม่ได้แสดงออกให้ใครรู้ เล่นไปตามเกมที่วันใหม่อยากเล่น ลับหลังเธอเราคงเอาเรื่องเธอไปนินทากับคนอื่นแน่ๆ เธอจึงไม่ไว้ใจเล่าเรื่องส่วนตัวให้เพื่อนร่วมห้องฟัง เธออ่านไลน์ของอัสมาที่ส่งมาอย่างสม่ำเสมอทุกวันแต่เธอไม่ได้ตอบกลับไป พอถึงไลน์ของแจ๋วมีข้อความมาเหมือนทุกวันเหมือนกัน เธออ่านไปก็ยิ้มขำในความซื่อของแจ๋วที่เล่ามาทุกอย่าง พอมาถึงข้อความสุดท้าย ข่าวล่านะจ๊ะไม่ใช่ข่าวลือ คุณหนูดาเธอป่องแล้ว ตอนนี้นายหญิงก็เลยต้องรีบจัดงานแต่งให้ เจ้าบ่าวผู้โชคดีคือหมอกรวินไง น่าเสียดายนะ บุตรไม่ได้ไปร่วมงานด้วยไม่งั้นเราก็คงได้เจอกัน คิดถึงเธอนะจ๊ะ พุทธบุษบาใจหายวาบราวกับเสียของรักไป หัวใจเต้นตึกตึกมือเย็นเหมือนจะเป็นลม นี่เราเป็นอะไรไปเนี่ย บุตร บุตร เป็นอะไรไปหรือเปล่า เข้าห้องน้ำนานจังฉันปวดฉี่อ่ะ เสียงเคาะประตูดังรัวๆวันใหม่ไม่ได้ปวดท้องไม่ได้ห่วงเพื่อนแต่สงสัยอยากรู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันยังไม่เสร็จเลย หญิงสาวได้สติรีบปิดมือถือเก็บใส่กระเป๋ากางเกงนอนขายาวลายการ์ตูนแล้วกดชักโครกเสียงดังจนข้างนอกได้ยิน เธอเดินหน้าซีดออกจากห้องน้ำไป วันใหม่มองหน้าแล้วถามว่า หน้าซีดเชียว เป็นอะไรมากไหม ให้ฉันพาไปห้องโรงพยาบาลนะ หล่อนตีหน้าใสใจดีถาม ไม่เป็นไร ฉันขอไปนอนพักก่อนนะ วันใหม่รีบเข้าห้องน้ำในตาสำรวจรายละเอียด จมูกสูดกลิ่นฟุดฟิต เอ๊ บอกว่าท้องเสีย ไม่มีกลิ่นเลยนี่นา แปลก หรือว่าจะอำเราแอบเข้ามาคุยโทรศัพท์กับผู้ชาย อย่าให้จับได้คาหนังคาเขาใช่นะ ฉันจับตามองเธออยู่นะ ลองตัวให้ดี จับได้เมื่อไหร่แล้วก็ เด็กเส้นใหญ่อย่างเธอ ถ้าทำผิดกฎก็ต้องถูกไล่ออกแน่ ดวงตาตีเราไม่กุจีฉายแววหมายมาดจะเอาเรื่อง วันใหม่กดชักโครกและเดินออกมาจากห้องน้ำหล่อนเห็นพุทธบุษบานั่งสวดมนต์อยู่บนเตียง วันใหม่ฉลาดเลือกสิ่งที่ดีกว่า ตอนที่ขนของเข้ามาอยู่ในห้องพัก ห้องพักเล็กๆมีเพียงเตียงสองชั้นตั้งติดกับผนังห้อง โทรศัพท์ซึ่งเป็นส่วนกลางและแน่นอนว่ามีการดักฟังการสนทนา วันใหม่ทำตัวเป็นผู้เสียสละและเกรงใจเพื่อน หล่อนขอเลือกเตียงชั้นล่างโดยให้เหตุผลที่น่าฟังว่า กลางคืนหล่อนเข้าห้องน้ำบ่อยจะได้ไม่รบกวน ฉันไม่อยากจะเสี่ยงกับภาวะหัวใจกับสมองอุดตันหรอกนะ ฉันดื่มน้ำเยอะ ดื่มน้ำอุ่นก่อนนอน เธอก็รู้ว่าพอน้ำในร่างกายมากเกินไป ไตก็จะเริ่มขับน้ำออกมาทำให้กระเพาะปัสสาวะกระตุ้นเราให้ตื่นขึ้นมาฉี่บ่อยๆตอนกลางคืนไง นี่คือเหตุผลที่หล่อนให้กับพุทธบุษบา ส่วนตู้เสื้อผ้าที่ต้องแชร์กันนั้น หล่อนก็จับจองก่อนอีก พุทธบุษบาไม่ใช่คนเรื่องมาก เธอยอมเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ยอมกันได้ มิตรภาพสำคัญกว่าสิ่งใด เธอต้องอยู่ร่วมห้องกับวันใหม่ จนกว่าจะฝึกเสร็จ และถ้าทั้งสองสอบผ่าน ก็จะได้เป็นนักบินอวกาศหญิง และต้องเดินทางไปกับยานอวกาศด้วยกัน การเป็นมิตรที่รู้จักรู้ใจกันดี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะช่วยให้การทำงานเป็นทีมราบรื่น และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี พุทธบุษบาสวดมนต์ เธอตระหนักแก่ใจว่า จิตใจไม่ดีส่งผลให้ร่างกายอ่อนแรง เธอฝืนใจสวดมนต์ไม่นานนัก พอใจเริ่มสงบไม่ฟุ้งซ่าน ก็รู้สึกดีขึ้น สามารถหลับได้ เอ กินก็กินเหมือนกัน ทำไมฉันไม่ท้องเสียล่ะ คงไม่ใช่เป็นที่กาย แต่จะต้องมีเรื่องไม่สบายใจแน่ๆ สวดมนต์ใหญ่เลย มันต้องมีอะไรในกอไผ่แน่ๆ วันใหม่เริ่มสงสัย ดวงตาของหล่อนหรี่เล็กจนเกือบจะเป็นเส้นตรงที่ขีดอยู่ใต้ไหล่คิ้วบางเบา